สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจอมบึง ในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมายุเท่ารัชกาลที่หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจอมบึง ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณสกรระดับอำเภอจอมบึง สกรระดับอำเภอจอมบึง ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท ดำเนินการเบิกจ่ายแล้ว สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ บาท คิดเป็นร้อยละของการเบิกจ่าย สามสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มีการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ ได้แก่หลักสูตรอาชีพการแปรรูปอาหาร การทำน้ำกระเจี๊ยบแยมกระเจี๊ยบ ณ ตำบลปากช่องในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางอนงชัยมั่นคงเป็นวิทยากรให้ความรู้ สอง หลักสูตรอาชีพการถนอมอาหาร การทำหมูแดดเดียว ณ ตำบลปากช่อง ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางมาลัยวัดวันเป็นวิทยากรให้ความรู้ สาม หลักสูตรการสานที่ใส่แก้วเยติจากเส้นหวายเทียม ณ ตำบลปากช่อง ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางมาลัยวัดวันเป็นวิทยากรให้ความรู้ สี่ หลักสูตรการสานที่ใส่แก้วเยติจากเส้นหวายเทียมณ ตำบลจอมบึง ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ โดยมีนางลัดดาสัทธาผล เป็นวิทยากรให้ความรู้ และโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรการสานผลิตภัณฑ์จากเส้นหวายเทียมปิ่นโต ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ โดยมีนางคำแก้วชนะอิน เป็นวิทยากรให้ความรู้ มีการดำเนินงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดังนี้ หนึ่ง การสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง หก สกรระดับตำบล และนักศึกษาผู้พิการ ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สอง โครงการพัฒนาวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาสกร ระดับอำเภอจอมบึงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สาม มีการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ และ สี่ โครงการการฝึกอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีการดำเนินงานที่ได้รับมอบหมายดังนี้ เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน ครูอาสาสมัครและบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการจัดทำเครื่องมือนิเทศการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด